ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับผม Phuchit WC นะครับ แล้วนี่นะครับแล้วก็กลับมากันใน part ที่สามนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกผมก็จะมาเล่นครับเออก็มาเล่นมาครับแหละ ก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ เปิดมานะครับพวกผมก็ได้พากันรีบไปเตรียมของกันเลยนะครับ พอดีว่าพวกผมจะไปเอา เอ็น พี ซี มาไว้บ้านหน่อยนะ
กูมีอยู่
เออพอดีนั่นแหละก็จะไปเอา
เอาเท่าไหร่
เอ็น พี ซี กันแหละ และหลังจากที่พวกผมเตรียมของเสร็จนะครับพวกผมก็ได้รีบมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้าน
เอาไป
เอ็น พี ซี เลยนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้พวกผมได้ไปเล่นนอกรอบมาแล้วนะเออผมไม่ได้อัดคลิปไว้ให้ทุกคนดู
เอา เอาดิเอามันเอามัน <laughs> เชื่อมันมันจะลุมกัดมึง มาร์กมามึงโดนกัดมาร์ก
และหลังจากที่พวกผมเดินทางมาถึงหมู่บ้านนะครับ ก็ไม่เจอ เอ็น พี ซี เลยนะครับ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับ ที่หมู่บ้านนี้ยังเหลือ เอ็น พี ซี ให้พวกผมอยู่หนึ่งตัว
นี่ไงข้างล่างตัวหนึ่ง เชี่ยไม่ถึง <laughs>
และหลังจากที่พวกผมเจอ เอ็น พี ซี แล้วนะครับ พวกผมก็เลยจัดการขังมันไว้ก่อนนะครับ และหลังจากนั้นพวกผมก็พากันไปนอนนะครับ พอเช้ามานะครับ พวกผมก็ได้รีบ
ใช่
มุ่งหน้าไปเคลื่อนย้าย เอ็น พี ซี เลยนะครับ แต่ไอ้มาร์คดันลืมเอาโต๊ะผู้ใหญ่บ้านมานะครับ มันก็เลยได้ทำการไปหาคราฟโต๊ะก่อนนะ
อ๋ออาจโดนมาไล่เอ้ยโดนหมามึงไล่มึงวะ
และหลังจากที่พวกผมได้โต๊ะผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว พวกผมก็ได้ทำการละเลงเลยครับทุกคน
มันวิ่งตามไปแล้ว
และในระหว่างที่ไอ้มาร์คกับน้องอาร์ตนะครับกำลัง ต้อน เอ็น พี ซี ขึ้นมานะครับ ผมก็ได้ทำการเอาเรือมาวางเตรียมไว้นะครับ
ฝั่งนี้นะ
เพราะว่าพอถึงตอนนั้นมันจะได้แบบเคลื่อนย้ายยะเคลื่อนย้ายง่ายหน่อยนะครับ
จังหวะนี้แหละมันเดินหนีแล้ว เอ้า โอเคไปเลย เอ้า โอเค let's go ไม่ได้ไม่ได้อาร์ต ต้องใช้เอาเอาเอาเรือจมเลย เหี้ย เอ้าอันนี้อยู่นี่นี่หว่าอาร์ต อุ้ยเชยตีมัน วิ่งเลย <laughs> เฮียมันใส่หัวแบบอะล่อแล่ล่อแล่นะ <laughs> วิ่งไปไหนของมันมันอะ แล้วมันไม่สนใจเลย เดินไปมั่วเลย เออไปต่อยมันรอบหนึ่งมือลั่นไปโดนอ่ะ
และในระหว่างที่พวกผมกำลังพยายามเอา เอ็น พี ซี เข้าประตู Nether อยู่นะครับ พวกผมก็เลยพากัน
อืม
ถอดใจไปนอนก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถอดใจหรอก พอดี เอ็น พี ซี มันตกใจนะครับ ก็เลยต้องนอนนะ
มาเดนนอนก่อน เนี่ย นอนแล้ว ไปแล้ว อีกชั้นหนึ่งวะอีกชั้นหนึ่ง มาร์คเอาน้องหมาสุดที่รักมึงออกไปก่อน <laughs> แต่แล้ว เฮ้ยหมูหมูหมู นั่นอะเรียกอะไรนะ พิกลินเนี่ย เรียบร้อย มามามา มาได้เอานั้นมันด้วยปะเนี่ย ไอ้แท่นอะไรอะ งานพยาบาลอะ มันไม่ไปอะ มันได้เหรออาชีพมันไม่ยังไม่หายเลยนะ อืม เนี่ยมันเดินเดินไปยาวๆเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยหมามึงลากมาได้อ๋อ มาร์คมาร์คมาร์ค เฮ้ยอ๋อ เออได้อยู่ได้อยู่ เอ๋อเจอกำลังจะอุดเลย ได้แล้วได้แล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไม่ไปอ่ะ มันมันวนอยู่ไอ้ตรงหน้าบันไดอะมา หน้าสะพานอะ ไปดิ ผู้ใหญ่บ้าน
และในระหว่างที่พวกผมกำลังเคลื่อนย้ายเอ็น
อ
พี ซี ตัวนี้อยู่นะครับ
ี
ก็มี แก๊สเข้ามาแจมนะครับ พวกผมก็เลยพากันจัดการมันซะ
เฮ้ย ไม่นิ้วไม่ได้ทำ เฮ้ย กูยังไม่ถึง ได้ยัง อ่ะอ่ะให้แล้วให้แล้วโยนแล้วข้างหลังข้างหลัง มีสามลูกอ่ะอ่ะสู้ๆมาร์ค <laughs> อ่ะฮะอ่ะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเหี้ยขึ้นด้วยกัน มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นเฮ้ยขึ้นแล้ว
และตรงนี้นะครับไอ้มาร์คก็จะเป็นคนจัดการนะครับพอดีว่าไอ้มาร์คมันบอกให้ผมเป็นคนเอา
โอเค
เอ็น พี ซี ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะจัดการเองแต่หลังจากนี้ผมจะรออะไรล่ะผมก็ไปสิครับ
ไปเลยจ้า เชี่ย เรียบร้อย ยิง ดีรอบนี้เอาง่ายกว่ารอบแรกเนาะ
อ๋อแล้วผมลืมบอกไปก่อนหน้านี้พวกผมไปเอามาแล้วหน้าหนึ่งตัว
อืม เอาหันไปนู่นหันมาทำไมทางนี้ <laughs> มันไม่หันอ่ะ มันไม่ไปอ่ะ มันเป็นไรอ่ะ
และหลังจากนี้นะครับพวกผมก็ได้พากันหาวิธีเอา เอ็น พี ซี ไปอยู่ที่บ้านนะครับก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรกันเลย
เฮ้ย มาตั้งนานจะบอกว่า ฮะเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูจัดการให้ ไม่เชื่อแมงมุมก็มา เฮ้ยได้โปเตโต้มันฝรั่ง มันไม่ไปอ่ะ มันอยู่ที่ที่เดิมอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว เอาเอาไปไหนอะ มาร์คไอ้ตรงนี้วางไม่นี่ มันเป็นแบบเนี้ย ไปไม่ได้ติดติด วางได้ปะ วางได้ไหม เนี่ยมันไปไม่ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวมาร์คขุดขุดข้างหน้าออกให้หน่อยไปไม่ได้เลยไม่ได้ปะ ไม่ได้ มันต้องทำให้มันเป็น พื้นเนี่ยเหมือนเหมือนกันอะ เอาเอา เอามันวิ่งไปแล้ว เอา หายหายเอามันนอนแล้วมันนอนแล้วมามันนอนแล้วมันนอนแล้ว บอกบอกอันนี้เอาไว้ไหนอะ ไว้ในห้องไหนอะ กูมีอยู่กูมีอยู่กูวางละ ฮะ น่า ใช่เหรอ มีแบบนี้ด้วยอยู่
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้ผมหวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อกันนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นการ ไปเอา เอ็น พี ซี ที่ทุลักทุเลนิดนึงนะครับก็ ไม่มีอะไรแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ